ดวงของชาว ราศี กัน ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ ลาภ การเงินที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจาก สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตาให้กับชาว ราศีกัน ในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีกัน ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีกัน ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่จากอะไร มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ จากใคร จากคนลักษณะแบบไหน แนวทางที่ชาว ราศีกัน จะได้โชคลาภมานั้นจะเป็นแบบใด และชาวราศีกัน ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจากอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีกันย์ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็ เรียกว่าไพ่ ยิปซี ที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับก็บ่งบอกในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าไพ่10 ใบที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับ มีไพ่อะไรบ้าง มาดูกันที่ไพ่ตำแหน่งที่1นะครับ ไพ่ใบแรก ก็จะเป็นไพ่ เด็กถือดาบนะครับนะหรือว่าไพ่ Page of Swords นะ ในภาพนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามีผู้ชายอายุน้อยตัวเล็กๆผิวออกเข้มๆหน่อยนะเข้มๆดำๆหน่อยนะครับนะกำลังถือดาบอยู่ท่าทางดูดื้อรั้นนะครับนะยืนอยู่บนที่โล่งๆนะอยู่บนเนินโล่งๆมีลมพัดโกรกๆหน่อยนะครับนะพัด แบบว่าผมเนี่ยปลิวไปข้างหลังเลยนะครับ นะ ตัวนี้หมายถึงอะไร ตัวนี้หมายถึงความดื้อรั้นของตัวท่าน นะฮะ หมายถึง การไม่สนใจการไม่ใส่ใจ นะฮะ การที่ไม่ได้สนใจ นะ แปลว่าอะไรนะฮะความหมายของไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้นะครับก็หมายถึง ท่านอาจจะ มีแนวทางอะไรในใจหรือว่าท่านอาจจะไปพบเจอ นะฮะอะไรที่มันเด่นๆสะดุดตา นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวนะอาจจะเป็นลงเป็นเลขอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านเห็นบ่อยๆเนี่ยแต่ท่านก็ไม่ได้สนใจมองข้ามไป สิ่งนั้นอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านได้นะครับนะ อันนี้คือความไม่สนใจนะอันนี้นะให้ดีดูให้ดีอะไรก็ตามที่มันอยู่ใกล้ตัวแล้วท่านไม่สนใจเนี่ยอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านได้นะครับชาวราศีกันย์นะ ฮะ มาดูที่ไพ่ใบที่2นะครับตำแหน่งที่2นะ ก็จะเป็นไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะครับหรือว่าไพ่ Queen of Wands นะครับ ในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงผมประบ่าผมบ๊อบบ๊อบออกสีทองทองน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นะตัวผมผอมหน่อยนะครับนะเป็นคนที่ลักษณะเป็นผิวสองสีค่อนข้างเป็นทางขาวนะครับแต่ก็ไม่ขาวมากนะอาจจะมีไฝ เล็กๆที่ริมฝีปากนะครับนะอาจจะเป็นคนพูดเก่งๆหน่อยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้น นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยนั่งอยู่บนบัลลังก์สูงๆนะครับแล้วก็มีแมวสีดำนั่งอยู่ด้านหน้าตรงนี้ มือหนึ่งถือไม้เท้ามือหนึ่งถือดอกทันตะวันนะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไร ตรงนี้หมายถึงความหวัง หมายถึงลางสังหรณ์หมายถึงสิ่งที่เป็นลางสังหรณ์ที่ท่านเนี่ยคิดได้แล้วมันก็อาจจะแม่นยำด้วย นะครับหมายถึงอะไรที่ท่านคิดไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นตามนั้นได้นะ ท่านมีแนวทางอะไรในใจ มีเลขอะไรในใจนะครับนะแล้วท่านก็เผลอพูดออกมาหรือพูดให้ใครฟังอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ท่านก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเวลาท่านไปคุยกับใคร ในเรื่องของโชคลาภนะครับ ถ้าท่านเนี่ยเผลอพูดอะไรออกไป จดไว้เลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านได้นะท่านจะได้ไม่ลืมนะครับท่านจะได้ไม่มองข้ามนะฮะ มาดูที่ไพ่ใบที่3นะครับเป็นไพ่ตำแหน่งที่3นะฮะ ไพ่ตำแหน่งที่3วันนี้นะครับเป็นไพ่หมายเลข2ก็จะเป็นไพ่2ถ้วยนะครับ ไพ่2ถ้วยนะครับในภาพเราจะเห็นว่ามีผู้ชายผู้หญิงถือถ้วยกำลังแลกกันนะ มีสัตว์ที่เป็นเทพนะครับนะ ตัวแดงๆหน่อยนะครับหัวเป็นสิงโตแล้วก็มีปีกนะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นงูพันกันนะครับงูพันกันแบบเนี้ยนะ ตรงนี้หมายถึงอะไร ตรงนี้หมายถึง คนรักนะครับหมายถึงการแลกเปลี่ยนความรักหมายถึงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับนะท่านอาจจะได้พูดคุยกับคนรักของท่านนะครับ นะแล้วก็มาพูดคุยกันเรื่องเลขเรื่องนู่นนี่นั่น นะครับสิ่งที่คนรักของท่านพูดออกมาอาจจะเป็นโชคลาภแก่ชาวราศีกันย์ก็เป็นได้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับคนรักของท่านเนี่ย นะ อาจจะนำโชคลาภมาสู่ท่านก็เป็นได้นะครับและไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะได้โชคลาภจากคนรักไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับนะ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ในตำแหน่งที่4นะครับ ไพ่ตำแหน่งที่4นะครับวันนี้เป็นไพ่หมายเลข9เป็นไพ่9ดาบนะครับ ในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่ามีคนเนี่ยนะครับนะ ลุกมาจากที่นอนเนี่ยมานั่งอยู่แล้วก็เอามือกุมหน้านะครับแล้วก็มีภาพดาบเนี่ยนะครับนะมีดาบเนี่ยอยู่ข้างหลังตรงนี้ตรงฝาผนังนะครับอยู่9เล่มนะ ลักษณะนี้นะครับจะหมายถึงความฝัน นะถ้าจะฝัน นะฝันอะไรก็ตามนะ อาจจะเป็นฝันแห่งโชคลาภก็ได้นะครับถ้าอาจจะได้โชคลาภจากความฝันก็เป็นได้นะครับอันนี้ มาดูที่ตำแหน่งต่อไปนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับหรือว่า Page of Wand ขออภัย Page of Cup นะฮะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีผู้ชาย นะหรือว่าเป็น เด็กผู้ชายหรือเป็นผู้ชายวัยรุ่นนะครับนะ ออกขาวๆหน่อยนะครับตัวเล็กๆนะครับนะหน้ากลมๆออกขาวๆจีนๆอะไรอย่างนี้นะ ก็มีภาพเนี่ยนะ คนนี้เนี่ยกำลังถือถ้วยอยู่ ในถ้วยก็มีปลานะครับปลาเขาก็จ้องมองผู้ชายผู้ชายก็จ้องมองปลาแบบนี้ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับตรงนี้หมายถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำ นะ หมายถึงสิ่งที่คิดว่ามันน่าจะใช่ก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับนะ แสดงว่าชาวราศีกันเนี่ยท่านอาจจะมีเซนส์แรงมีเซนส์แม่นนะฮะถ้าท่านคาดการอะไรไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นตามนั้นได้นะครับอาจจะทำให้ชาวราศีกันเนี่ยมีโชคมีลาภตามที่คิดได้นะฮะ มาดูกันที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ในตำแหน่งที่6นะครับก็คือไพ่9ถ้วยนะครับ ไพ่9ถ้วยนะครับในภาพเราจะเห็นว่ามีผู้ชายท้วมๆหน่อยนั่งอยู่บนม้านั่งนะมือกอดอกไว้นะครับใส่หมวกที่มีดอกไม้อยู่แล้วก็เป็นหมวกแดงๆนะครับหน้าตาออกดูแขกๆหน่อยนะครับลักษณะเป็นคนอ้วนเตี้ยป้อมๆท้วมๆผิวเข้มๆดำๆนะ ข้างหลังก็จะเป็นเนี่ย มีถ้วยอะไรอยู่9ใบ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะหมายถึง ความพึงพอใจ หมายถึงการที่ได้แล้วได้อีกนะครับ นะ ก็หมายความว่าชาวราศีกันท่านใดเนี่ยถ้าท่านมีแนวทางมีเลขอะไรในใจเนี่ยท่านอาจจะสมหวังก็เป็นได้นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ก็เป็นได้นะฮะ ในดวงนะครับขึ้นมาว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ก็จะหมายความว่าอะไรที่ท่านเคยได้มาแล้วก็จะได้แล้วก็จะได้อีกนะเอาใครที่เคยได้ลาภอะไรมาก็ตามนะครับในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะได้ลาภซ้ำการได้ลาภการเงินซ้ำเข้ามาอีกนะครับมันถือว่าดีมากเลยนะฮะ รวมนี้นะครับเรียกว่าอาจจะได้แล้วได้อีกนะครับนะ อาจจะได้โชคลาภแบบเก่าๆก็เป็นได้นะครับ มาดูกันที่ ไพ่ใบต่อไปนะครับไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ในตำแหน่งที่7นะครับเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลข1นะครับเป็นไพ่ The Magician นะครับในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่ามีผู้ชาย นะใส่ผ้าคลุมสีแดงๆอยู่นะครับมือนึงเนี่ยก็ถือคทาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะครับชี้ไปข้างบน อีกมือนึงเนี่ยชี้นิ้วลงมาข้างล่างนะครับนะ ก็มีโต๊ะวางเครื่องมือต่างๆนะครับก็จะมีเหรียญนะครับ มีถ้วย มีดาบนะครับแล้วก็มีไม้เท้าเนี่ยอันนี้นะฮะ ตัวนี้ก็หมายถึงอะไรหมายถึง สูตรหมายถึงการคำนวณหมายถึงสิ่งที่เป็นประสบการณ์สิ่งที่เป็นความรู้แก่ท่าน นะครับสิ่งที่ท่านมีความรู้นะครับประสบการณ์ของท่านนะ มีเซนส์ที่แม่นยำนะครับนะฮะ ท่านจะมีหนทางในการไปหาแนวทางมาจนได้อะไรแบบนี้นะครับเป็นหนทางของท่านเองนะอะไรแบบนี้นะครับนะท่านอาจจะมีสูตรเป็นของตัวเองก็เป็นได้นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ นะอาจจะได้โชคใหญ่ที่แบบเหนือความคาดหมายได้นะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ในตำแหน่งที่8นะฮะ ไพ่ตำแหน่งที่8นะครับก็จะเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ Queen of Pentacles นะครับ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ย กำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์สีเทาๆหรือดำๆนะครับคลุมด้วยผ้าสีเขียวนะครับนะ คลุมผมด้วยผ้าสีเขียวมือนึงถือเหรียญเอามือถือเหรียญเอาไว้เป็นเหรียญเบอร์ใหญ่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับหมายถึง ท่านอาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่ที่อาจจะทำให้ชาวราศีกันเนี่ยดูเหมือนเป็นราชินีรวยทรัพย์ได้นะครับนะ ท่านอาจจะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับ นะถ้าเป็นพวกสิ่งของต่างๆเนี่ยท่านอาจจะได้ลาภใหญ่ที่มาจากโซฟานะครับที่มีผ้าหรือมีเบาะเป็นสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลแดงๆนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับถือว่าการเงินเนี่ย ท่านอาจจะมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ได้เลยนะครับ ลักษณะบุคคลนะครับผิวขาวอวบนะอายุประมาณ 45-55 ปีนะครับ ผมยาวๆหน่อย มาดูกันที่ไพ่ใบต่อไปนะครับก็จะเป็นไพ่ ในตำแหน่งที่9นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลข7นะครับ ก็คือไพ่ The Chariot นะครับ ไพ่ The Chariot นะครับหมายถึงอะไร มาดูที่ภาพก่อนนะครับในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีนักรบนะครับกำลังยืนอยู่ในรถศึกอยู่ในราชรถอยู่ในรถศึกนะครับรถศึกของเขาเนี่ยก็จะมี สฟิงค์สีขาวสฟิงค์สีดำคอยลากด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับก็หมายถึง ยานพาหนะ นะหมายถึงรถนะครับ นะท่านจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับรถโดยเฉพาะรถคันที่แพงที่สุดในบ้านของท่านนะครับนะอาจจะได้โชคลาภที่มาจากการเดินทาง นะครับอาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากทางไกลมาจากต่างประเทศได้นะครับแบบนี้นะ แต่เด่นมากเลยนะครับคือมาจากรถนะอันนี้ มาดูที่ตำแหน่งที่10นะครับ ตำแหน่งที่10นะครับวันนี้เป็นไพ่8ถ้วย ไพ่8ถ้วยนะครับในภาพเราจะเห็นว่าเป็นภาพช่วงกลางคืนนะครับมีคนที่ใส่ชุดแดงๆส้มๆเนี่ยเดินออกมาจากริมน้ำนะครับข้างหน้าไพ่เนี่ยก็จะมีถ้วย นะครับเรียงกันอยู่ทั้งหมด8ใบนะครับ ไพ่ใบนี้หมายถึงอะไร ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงสิ่งที่เคยผิดหวัง สิ่งที่เคยผิดหวังนะท่านอาจจะลงทุนอะไรมาแล้วมันผิดหวังในคราวที่ผ่านมานะครับถ้าท่านเอามาลงทุนต่ออาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับอันนี้ ท่านจะได้โชคลาภที่มาจากตอนกลางคืน จะได้โชคลาภที่มาจากตอนกลางคืนนะดึกสงัดเงียบสงัดแบบนี้นะครับ หรือใครนะครับที่ ต้องเดินทางไปไหนไกลๆอย่างเงี้ย ก็ดูที่เลขรถที่ใช้เดินทางไปไหนไกลๆหรือไม่ก็เป็นที่พักในระหว่างการเดินทางได้ด้วยนะครับนี่ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศี กันย์ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ ลาภ การเงินที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจาก เซนส์ของท่าน นะครับ ท่านจะได้โชคลาภที่ท่านเห็นบ่อยๆท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากตัวท่านลักษณะที่เป็นการพูดเผลอพูดออกไปนะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจากความฝัน นะครับแต่ท่านฝันเนี่ยฝันแล้วเนี่ยท่านก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจฉะนั้นถ้าท่านมีฝันอะไรก็ตามนะครับที่มันดูแบบแปลกๆเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นฝันแห่งโชคลาภแก่ชาวราศี กันย์ก็เป็นได้นะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากความดื้อรั้นของท่านก็หมายถึง ถ้าท่านมี เลขอะไรในใจอยู่นะครับอันนี้นะครับท่านอาจจะต้อง บวกลบมาแต้มหนึ่งด้วยนะครับนะ ท่านอาจจะไม่สนใจฉะนั้นท่านอาจจะต้องใช้ให้ความสนใจกับสิ่งที่ท่านฝันนิดนึงนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจาก สิ่งที่เคย ผ่านมาแล้วนะครับสิ่งที่เคยประกาศไปแล้วนะครับอาจจะเป็นเลขเก่าๆ นะครับ อาจจะเป็นเลขเก่าๆนะที่ท่านเคยไปลงทุนไว้แล้วก็มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองทุนอีกทีนะครับก็ลองลงทุนอีกทีอาจจะมีโชคดีอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ก็เป็นได้นะครับ อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับที่มาจาก คนรักนะครับนะการพูดกับคนรักของท่านนะครับนะการเจรจาคนรักของท่านการพูดคุยกันนะครับอาจจะได้ไปคุยในเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนรักของท่านเนี่ยได้พูดอะไรที่มันเกี่ยวกับโชคลาภออกมาหรือว่าเป็นเลขอะไรออกมา ก็ดูตรงนั้นนะครับท่านอาจจะมีโชคลาภกับคนรักก็เป็นได้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจากรถ นะครับโดยเฉพาะรถคันที่ใหญ่ที่สุดในบ้านแพงที่สุดในบ้านนะครับโดยเฉพาะรถที่เป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะครับอาจจะเป็นรถที่เป็นสีขาวและสีดำในคันเดียวกันเลยก็เป็นได้นะครับ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากการเดินทางด้วย นะครับก็ดู ที่เลขรถได้นะแบบนี้นะครับ เราจะได้โชคลาภนะครับที่มาจาก ผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับผมยาวๆหน่อยผมอาจจะเป็นสีเข้มๆหน่อย ถ้าไม่สีน้ำตาลก็จะเป็นสีดำนะครับน้ำตาลเข้มๆอะไรแบบนี้ นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจาก เซนส์ของท่านนะครับ อาจจะได้โชคลาภที่ท่านวางแผนเอาไว้วิเคราะห์เอาไว้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจากการคำนวณนะครับหรือว่าจากประสบการณ์ของท่านว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้ถ้าท่านนำมาใช้ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ ก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ที่เรียกว่าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตท่านได้เลยนะครับถ้าแบบนี้ขึ้นนะฮะ ถือว่าจะได้ลาภใหญ่นะครับแบบนี้ ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับด้านดวงถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยนะครับชาว ราศีกันย์นะครับนะ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีกันย์นะครับ ไหว้ขอพรกับพระแม่ธรณี ไหว้ขอพรกับ พระนารายณ์ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีกันย์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ